โอ้โหเอ้ยแล้วแกเบาไม่ต้องไป ไม่ต้องไปโอ้โหเบาลูกเบาเบา ขับรถอะไรเนี่ย
อุตส่าห์ทำด้วยความรัก นี่เห็นที่ไรแก้วเก็บมาค่ะ
อุ้ยนึกว่าคนจริงอ่ะ
สวัสดีค่ะ เหมือนมาก
เหมือนพายุเลยอะค่ะ เดี๋ยวป๊าป๊าดูนะคะว่าเขื่อนกับไรแก้วใครสวยกว่ากัน เดี๋ยววันนี้ไรแก้วจะพาไปเที่ยวนครนายกกันค่ะ ป้าฝนตกตั้งแต่เช้าเลยอะ
ฝนตกแต่เมื่อคืนด้วยแต่เรามีโปรแกรมนัดหมายเขาไว้ว่าวันนี้เราจะไป adventure กันที่นครนายก
แล้ววันนี้เราจะไปทำอะไรกันที่นครนายกบ้างเนี่ย
จะไปที่ เอ ที เอ็ม
เอ ที วี
แล้วก็จะไปเก็บเห็ดเห็ดใหญ่ๆ
อ่ะแล้วตอนนี้กี่โมงแล้วร้อยแก้วดูนาฬิกาสิ
เอ เจ็ดโมงสามสิบเจ็ดนาที
เจ็ดโมงสามสิบเจ็ดนาทีนะเรานัดที่สาริกาไว้ตอนเก้าโมงเดี๋ยวเราจะรีบเดินทางกันไปเลย
ที่นครนายกไปกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราคือมาถึงนครนายกแล้ว
โอเคครับ
เราใกล้จะได้ adventure กันแล้ว
ตอนนี้มาถึงสาริกาแอดเวนเจอร์แล้วนะคะ ที่นี่มีกิจกรรมมากมายเลยค่ะ กิจกรรมที่ไรแก้วเลือกก็คือขับโกคาร์ทกับ เอ ที วี ค่ะ เดี๋ยวเราไปขับโกคาร์ทกันก่อน ไม่ได้ขับมาเป็นปีแล้วนะคะโกคาร์ทเนี่ย
ไหวไหม
พอไหวอยู่ ลองดู เดี๋ยวแก้วพาไปดูสนามกัน เดี๋ยวถ่ายรูปสนามให้เพื่อนดูก่อนนะคะ ไรแก้วพก imoo ไปทุกที่เลยค่ะ หน้าจอพับได้ เกิดขึ้นมาง่ายๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งให้เพื่อนดูได้เลย ฟ้าพร้อมแล้วค่ะ
เดี๋ยวป้าจะไปลองขับให้รอบนึงก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าได้ปุ๊บแล้วแก้วก็มาขับต่อได้เลย
ฟ้าจะซิ่งหรือเปล่า
ป้าจะซิ่งเลย
ทางนี้ครับ โอ้ยผิดทาง
เออเนาะก็เปิดป้ายมาทางนี้ก็ไม่ไปทางนี้ โอ้ป้าไปสิ่งเหมือนเดิมนะเนี่ย เดี๋ยวตาและแก้วบ้างแล้ว จะซิ่งไม่แพ้ป๊าป๊าแน่นอน
เป็นไงบ้างป๊าป๊า
ไหวไปแล้วแก้ว ค่อยๆไปลูกไม่ต้องเร่งไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวเก็บผมให้เรียบร้อยก่อนนะคะ พี่ขนุนบอกให้ไรแก้วแล้วไรแก้วเป็นบัวสองชั้น
โอเคค่ะถึงไหมลูก
อ่าเดี๋ยวขยับขยับขาเข้าได้อีกครับ
ไม่ถึงอ่ะ
โอ้เยี่ยมเลย
เออกดล็อกแน่นๆนะ
เฮ้ย ตัวนี้มันเหมาะมากนะฮะสำหรับเด็กคือปรับผู้ใหญ่ปรับเด็กได้ ลอง test ก่อน
เหยียบเบรกดิ
อ่าเท้าซ้ายนะครับเหยียบหยุดนะ
เหยียบหยุดอ่าโอเค
หยุดได้นะ โอเค safety belt นิดนึงนะครับ ที่รถมีแค่สองอย่าง
ครับ
มีแค่เร่งกับเบรกนะครับ เท้าขวาคันเร่ง เท้าซ้ายเบรก กรณีถ้าเกิดปัญหาขึ้นนะ
ครับ
ห้ามลงจากรถนะครับ อยู่กับที่ชูมือขึ้น เตือนเกี่ยวกับตัวรถอีกเรื่องหนึ่งก็คือความร้อนของเครื่องยนต์นะครับ จะอยู่ข้างๆตัวเรา
ตรงนี้อย่าไปจับมัน
อ่าถ้าขับหลายๆรอบมันจะเริ่มร้อนก็ระวังนิดนึงนะครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ถึง slow
แล้วแก้วพวงมาลัยมันจะหนักถ้ารถอยู่นิ่งๆแต่ถ้ารถวิ่งพวงมาลัยมันจะเบา
ค่อยๆเน่ไปแล้วแล้วเจ้าไปแล้ว อ้าว ไม่ยอมหยุดนี่เดี๋ยวต้องบอกลูกให้หยุด เห็นป้ายไหมหยุดหยุด
โอ้สุดยอดไปเลย
สุดยอดไปเลยใช่ไหมลูกสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
หมดแรงยังคะ
หมดแล้วค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวมาดูราคากันค่ะโกคาหนึ่งที่นั่งสามร้อยห้าสิบโกคาสองที่นั่งสี่ร้อยห้าสิบวิ่งได้ตั้งยี่สิบรอบเลยค่ะ โอ้ยเลยแกอยากเล่นอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวรอบนี้จะไปกับป๊าป๊าค่ะ
มันคุ้มมากไงแล้ววิ่งแล้วเราสุขสนุกไงเลยต้องขออีกครั้งหนึ่งไงกรุงเทพเล่นไม่ได้ราคาเนี้ย สนุกมาก เมื่อกี้ต้องยอมเลย
อันนี้ยังลุยไม่พอค่ะอะไรก็ต้องลุยกว่านี้ เรากำลังจะไปขับ เอ ที วี แล้วค่ะ นั่งสองแถวสนุกอะค่ะ และสิ่งที่ตามร้อยแก้วไปตลอดก็คือ imoo Watch Phone Z หก เดี๋ยวถ้าร้อยแก้วหลงป่าตรงไหนอะป๊าก็จะหาหนูเจอเพราะว่ามี จี พี เอส imoo ป๊าป๊าก็เปิด Google ได้เลย
ขี่ เอ ที วี หรือเดินป่าจะกลัวหลงอะไรกันขนาดนั้น ตรงนี้นะครับเป็นสิ่งสำคัญเลยร้อยแก้วต้องเกาะให้ดีนี่คือการสอนลูกขึ้นรถสองแถวด้วยไม่ใช่ว่านั่งเล่นได้อะไรหล่นได้นะครับเราต้องเกาะให้ดี เราจะสนุกสุดเหวี่ยงแค่ไหนนะแต่เราต้องปลอด ใช่แล้วลูกต้องปลอดภัย โอเคครับตอนนี้เราน่าจะถึงทางเข้าไปเล่น adventure แล้วนะเจอแล้วเจอแล้ว
คันนี้เลยนะแม่ ใช่ครับเนาะ
เขาอยากขับเองครับเดี๋ยวเขาลุยแต่เราประคองไว้ให้
ลุยลุยเลย
โอ้
เฮ้ยเปื้อน โอ้ย
หนูไม่เปื้อนแล้วว่าน้องค่ะ
โอ้ปลาเปื้อนหมดแล้วไอ้แก้วโอ้ยโอ้ย
นี่คือการวิธีแกล้งพ่อ โอ้โหไปกันเลย เฮ้ย ขามันชาไปหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยเราเข้าป่ากันมาเรื่อยๆแล้วตอนนี้
เอาเลย
โอ้ยปลาเลอะหมดแล้ว ร้อยแก้ว ทำไมลงทางนี้โอ้ยขับรถอะไรเนี่ย
อุตส่าห์ทำด้วยความรักอุตส่าห์ทำด้วยความรัก
ทำด้วยความรักเหรอ แล้วดูตัวเองขาขึ้นมาวางข้างบน โอ้ยลุยแล้วไป โอ้โหโอ้โห
ลุยมัน
ปล่อยเขานำไปก่อนแล้วค่อยตามไป ไปให้นี่ไป แล้วก็ผ่อนผ่อน
โอ้ย
บรรยากาศสวยงามมาก เลอะเทอะกันไปทีเดียว แล้วก็ไอ้นี่ก็ลุยแต่น้ำจริงๆเลย
ก็ป้าจะได้มีความสุขไง
ฟ้ามีความสุข โอ้ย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 เบาเบาเบาเพิ่งหัดขับนี่ก็ห้าวเหลือเกินนะ ลงน้ำตลอดเลยแก สนุกนะครับสนุกนะครับปล่อยเข้าไปให้เขาได้เล่น นี่ครับตอนนี้ขับเองแล้วนะครับร้อยแก้วครับร้อยแก้วผู้ห้าวเป้งนะครับขับเองแล้วนะครับ เฮ้ยไม่ต้องบึ้นนักเน่ไปธรรมดา
ธรรมดาของหนูก็อย่างเงี้ย
คุณพ่อคุณแม่ลองดูนะครับสอนให้เขาเริ่มใช้เป็นก่อนนะครับใช้เบรกใช้คันเร่งให้เป็นนะ เอ ที วี มันปลอดภัยอย่างหนึ่งคือพอเราหลุดมือจากตรงนี้มันจะหยุดเร่งทันที อ้าวนี่เขาเลี้ยวเองโอ้โห ใช้ได้ วงนี้สวยแล้วแก้วค่อยๆไป เบาหน่อยเว้ยเฮ้ยเจ็บไปหมดแล้ว เอาทางธรรมดาบ้างก็ได้นะ โอ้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 
ป้าไปตรงนู้นกันไหม
ไปทำไม
มีแอ่งน้ำ
มีแอ่งน้ำแล้วคนจะไปทำไมแอ่งน้ำทางธรรมดามันไม่มีแอ่งน้ำแต่แกจะไปที่มีมีแอ่งน้ำใช่ไหม
ใช่กว้างกว้าง
มีอะไรนะ
กว้าง
โอ้มีกวางด้วยว่ะ
เย้
แข้งขาไปทางนี้กันหมดเนี่ย
มันน่ะมันเลยมันเลย
มันปลาขาเละมาก
คือร้อยแก้วเจออ่างเจอแอ่งมันใส่หมดเลย
นี่ครึ่งทางยังคะ ครึ่งทางเราเราพักกันก่อน
ไปดูกวางกันดีกว่าค่ะ
bye bye กวางก่อน bye bye กวาง
โอเคขับเองได้แล้วนี่นะ ไปก็ไปเองได้ไหมอย่างงี้
ไปได้ค่ะ
ไปยังไงไปไหน
ไปไหน
อ่ะ
ปล่อยมันไปอย่างที่เป็น
เดี๋ยวเราจะลุยอันนี้ไปกันใช่ไหมครับ
ธรรมชาติ ใช่
ร้อยแก้วจะขับ
เอง
โอ้โห
แบบนี้แหละที่ต้องมา
ขับเองได้แล้วขับเองได้แล้ว เอ้ยร้อยแก้วเบ ไม่ต้องไป
เออ
แกต้องไม่ต้องลุยมากสิ
พาเลี้ยงลูกสุดเสียงก็ต้อง เวียงสุดเวียงดิฟังนะพี่เอกนะอีกแล้ว
เฮ้ยเบาๆเลยแก้วโอ้โห โอ้ย เลยแก้วจ๋า
เฮ้ยเมื่อกี้พี่เขายกล้อด้วย
เหรอไอ้ไอ้ไอ้เขายกล้อปลาไม่กลัวหรอกลูกเอ้ยตอนนี้ปลาเปื้อนหมดแล้วลูกเบาลูกเบาเบา หนูเอาทุกทุกแอ่งเลยเหรอลูกเอ้ย
มานิ่มๆมานิ่มๆ
อันนี้เราต้องขับนะครับต้องให้เด็กขับไม่ได้อันตรายเราก็อย่าทำ
ไปเลยอ่ะไปแล้วไปแล้ว
อันนี้พอมันลงปุ๊บจะไปต่ออย่างเดียว
ดุมากดุมาก
เดี๋ยวเราจะเล่นน้ำตัวนี้กันก่อนนะคะ แม่ดูค่ะฟ้าดิหนูพาฟ้าอย่าง
ดูขาดูขา
มานั่งซ้อนคันนี้เลยวันหลังอ่ะ
มากับไอ้โม่วัดฟอนเซ็ตหกลุยขนาดนี้เยี่ยมมากเลยค่ะเพราะว่าไม่ต้องกลัวเปียกน้ำเลยนะคะเพราะมันกันน้ำอยู่แล้วขนาดมันโดนน้ำอย่างเงี้ย มันยังจะเปิดได้อยู่เลย ลุยได้หมดเลย
เบาเบาเบาโอ้โหเอาอีกแล้วเพิ่งล้างมา โอ้โห มาอีกกวนหนึ่งแล้วครับมาอีกกวนหนึ่งแล้ว ตอนนี้เราลุยทางลำธารนะฮะเราลุยลำธารแล้วด้วยโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหถือว่าเป็นการล้างล้อ ร้อยแก้วเลี้ยงลูก
เกิดเวียง
ร้อยแก้วอ
เอเรียอย่าลืมกดติดตามให้รายการด้วยนะคะเดี๋ยวรายการจะพามาลุยอีกค่ะ
ไหวไหม
ได้
ข้างหน้าสวยมากเลย
นี่เป็นความสุขที่สุดของหนูเลย
ทำไมอะลูก
ก็มันสนุกมากอะป้า
<laughs> นี่ไงเลี้ยงลูกสุดเหวี่ยงของเรา
ถึงแล้วเป็นไงบ้างร้อยแก้ว
สนุกมาก
ไอ้ร้อยแก้วไม่ต้องมาถามหรอกถามฉันนี่
สนุกมากไหมคะ <laughs>
ชอบอะไรลุยๆอย่างนี้จังเลยค่ะ เที่ยงนะคะแม่เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันไหมคะ
เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่า อยาก
ไป ตอนนี้อยู่ที่วัดฝั่งคลองค่ะเห็นคุณป้ารับอยู่ไปดูคุณป้ารับกันดีกว่าค่ะ
ที่เนี่ยค่ะคือวัดฝั่งทองแล้วก็เป็นศูนย์การเรียนรู้ไทยพวนก็มีการเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมเป็นพิพิธภัณฑ์ด้านหน้าแล้วนี้วันนี้มีคณะที่เขามาเที่ยวมาศึกษาดูงานกันที่นี่พอดีเราก็เลยเดินมาดู
เหมือนไปงานแต่งงานใครไม่รู้แล้วเข้าไปกิน
ใช่เราก็เดินเข้ามาดูแล้วปรากฏว่าเขาก็จะมีวงทานข้าวกันเป็นขันโตกซึ่งอาหารเนี่ยจะเป็นอาหารพื้นบ้าน
แล้วประเด็นคือ
เหลืออยู่วงหนึ่งเนี่ย
มันเหลืออยู่วงหนึ่งเนี่ย
หลวงพ่อท่านก็บอกว่า เข้ามากินได้
กินด้วยกันกินได้ยังไงไม่รู้มาแปลกๆกินอันนี้เรามากินขันโตกในวัดกันแล้วกันนะ
ใช่เราก็มาเราก็เนียนๆกินกันไปเลยค่ะ
โอเคนั้นเราก็กินข้าวกันครับ
เราไปช้อปปิ้งสินค้าของชุมชนไทยพวนกันค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในพิพิธภัณฑ์แล้วค่ะ
อุ้ย
อุ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีคุณลุงก่อนค่ะ
ตกใจจริงนะเนี่ย นึกว่าคนจริงอ่ะ
สวัสดีค่ะเหมือนมาก
นี่ไอโมนี่เลยแก้วโมค่ะ เขื่อนแบบนั้นคนละสามสิบบาทค่ะแต่ถ้าเราอยากนั่งรถกอล์ฟไปกันเองสามร้อยห้าสิบบาทค่ะแล้วแก้วว่าแล้วแก้วเอาแบบรถกอล์ฟไปดีกว่า
โอเคครับตอนนี้เราขับเข้ามาข้างในกันแล้ว
เราจะขับได้หนึ่งชั่วโมงนะคะแล้วแก้วตอนนี้กี่โมงแล้วคะ
บ่ายสามโมงสิบแปดนาทีค่ะ
เราก็ต้องออกมาตอนบ่ายสี่โมงสิบแปดนาทีนะคะ
โอเคแล้วแก้วต้องคุมเวลาให้ป้าดีๆนะ
ค่ะ
เป็นความสนุกอย่างหนึ่งของร้อยแก้วขับทั้งวันวันนี้นะครับ โอ้โอ้โอ้ โอเคไปแล้วครับ นี่นี่นี่อ้ออ้อดูร้อยแก้วครับทุกคนนะครับดูนะครับฝั่งซ้ายมือเนี่ยคือมันเต็มมากจริงน้ำอ่ะ
เมื่อกี้เจ้าหน้าที่เขาบอกกับเราว่าเราไม่ได้มีโอกาสที่จะเห็นน้ำเต็มเขื่อนได้ง่ายๆนะลูกหลายปีมาแล้วที่น้ำไม่ได้เต็มเขื่อนขนาดนี้
โอเคครับตอนนี้เรามานั่งชมวิวบนสันเขื่อนขุนด่านปราการชนนะครับวันนี้ร้อยแก้วมาเที่ยวนครนายกกับ
imoo Watch Phone Z หก
อ่าโอเคครับ imoo Watch Phone Z หก ตัวนี้นะครับมันดียังไงหนึ่งคือบอกเลยมันทนมันทนน้ำทนฝนทนแดดนี่มันนับการออกกำลังกายการก้าวเดินได้ด้วยนะครับ
นับเก้า
หกพัน เท่าไหร่ หกพันแปดร้อยเก้าสิบห้าอ่ะเดี๋ยวระหว่างนี้ป๊าป๊าจะนั่งคุยเล่นไปก่อนแล้วแก้วลองเดินมาตรงนั้นเดินกลับมาที่มันจะวิ่งขึ้นไปกี่ก้าว
หกพันแปดร้อยเก้าสิบห้าค่ะ
โอ้โหดูดูขยันดูขยันออกกำลังกายอ่ะได้ดูสิ นาฬิกาเดินไปกี่ก้าวแล้วลูก
เท่าไหร่คะ
หกพันเก้าร้อยสี่สิบมันจับการนับก้าวการออกกำลังกายของเด็กได้แล้วทำอะไรได้อีกเป็น
หกพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า
จี พี เอส
ใช่
จี พี เอส ให้รู้ว่าพิกัดของเด็กกับของคุณพ่ออยู่ห่างกันยังไงวันนั้นไปทัศนศึกษาจำได้ไหมอ้อก็เปิดดูทั้งวันเลยลูกไปอยู่ไหนลูกไปอยู่ไหนนะฮะและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของ imoo Watch Phone ตัวนี้คืออะไรรู้ป่ะคือการพับหน้าจอขึ้นลงได้อย่างนี้ เพื่อเพื่ออะไรแล้วแก้ว
ถ่ายรูปไปส่งให้คุณยายดูได้ค่ะเดี๋ยวเราก็จะถ่ายรูปน้ำเต็มเขื่อนให้คุณยายดูค่ะ ถ่ายวิดีโอสั้นๆก็ได้เดี๋ยวเราก็จะถ่ายวิดีโอสั้นๆให้เพื่อนและแก้วค่ะ ตัวไหนนะนี่ไงกดเข้าแอปวิดีโอ แล้วก็เริ่มตั้งถ่ายรูป นี่ เดี๋ยวเราจะส่งให้เชอแตมก่อนค่ะ แล้วก็ส่งเป็นในอัลบั้มวิดีโอ ส่งเรียบร้อยแล้วค่ะอาไปอยู่ไหน
นี่ไงไปอยู่ตรงธงชาติอะลูก เห็นไหม
เดี๋ยวไรแก้วจะเอาอยู่ตรงนี้ให้ป๊าป๊าดูนะคะ เดี๋ยวป๊าป๊าดูนะคะว่าเขื่อนกับไรแก้วใครสวยกว่ากันนี้ดูเขื่อนก่อน
ตัวอะไรคะ
และสลับมาดูไรแก้วมั่งนะคะ ใครสวยกว่ากัน
ร้อยแก้วสวยกว่า
สมกับเป็นพ่อ ถ้าป๊าอยากมาตรงนี้ก็ตาม จี พี เอส มาเลยนะคะ เพราะว่า imoo Watch Phone Z หกพิกัดแม่นมาก
โอเคครับพิกัดค่อนข้างแม่นแล้วก็ real time นะครับนี่เขื่อนนะครับนี่คือถนนด้านล่างนะครับ
เดินมาตรงเป๊ะเลยใช่ไหม
ใช่ครับเมื่อกี้เรากดเดินมา
ไปรอนะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ฟาร์มเห็ดยายฉิม นี่ก็คือโรงทำก้อนเห็ดค่ะ
ดูดอกใหญ่ไปดูดอกใหญ่ อันนี้คือคุณป้าเขาเก็บไปแล้ว
อ๋อ
เก็บได้ไหมคะ
เก็บเลยนะ
จับตรงปอกไว้ก่อน
เออ
อ่าอย่างนี้แหละเลย
เออ
นี่เห็ดที่ไรแก้วเก็บมาค่ะ
เห็ดอะไรคะ
เห็ดนางฟ้า และนี่ก็คือหนึ่งวันที่นครนายกค่ะ ได้เห็ดมาเพียบเลยตามรายการไปที่นครนายกกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
มะเฟืองกับพริกเกลือมาให้เป็นไงป๊าป๊าลองชิม
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ ต้องกินฮะได้เรื่องจริง
น้ำลายไหลเลย
อร่อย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 
อยากลองว่าเบียร์ไหม
แต่ผมใช้วิธีว่าแต่ก่อนผมขับรถแล้วผมง่วงผมจอดเข้าห้องน้ำแปรงฟันล้างหน้าเลยนะสดชื่น
เป็นไงล่ะแก้วหันหน้ามาสิ
บางคนบอกล้างหน้าบอกโอ้ยไม่ผมนี่
อันนี้
แปรงฟันเลย
ดีดีดีนั่นดีแล้วล่ะ
ตื่นเลย
แค่แค่เรากินน้ำอีก